ทุกชีวิตเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ในสังสารวัฏ รูป รส กลิ่น เสียง ล้วนเพียงเงาแห่งเหตุปัจจัย เมื่อขันธ์ทั้งห้าแตกดับ จิตก็คืนสู่ความว่างแห่งธรรม ที่สุดแห่งวัฏฏะ คือการรู้แจ้งและหลุดพ้นจากการเวียนว่าย พุทธจักรวาล จักรวาลแห่งการตื่นรู้ และความสงบอันนิรันดร์ ในความกว้างใหญ่ของจักรวาล ทุกดวงดาว ล้วนส่องด้วยแสงแห่งสติ ที่ศูนย์กลางของสรรพสิ่ง คือพุทธะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สามโลกธาตุ เบื้องล่างคือภพแห่งกรรม เบื้องกลางคือโลกของมนุษย์ เบื้องบนคือแดนทิพย์แห่งธรรม เมื่อจิตหยุดนิ่ง จักรวาลทั้งปวงก็สงบ พุทธะคือเรา หากเราตื่นรู้